ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแมงกะบี้จะ มาถ่าย มะเดื่อป่านะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เป็น มะเดื่อป่าที่อยู่ ในป่านี้มาตั้งนานแล้ว อ่ะนี่นะคนนะครับ อันนี้ข้างข้างข้างล่างเลยนะครับ สุกแล้วนะครับ ดกมากครับ แต่ว่าเสียดายที่ เอ่อเขากำลังจะโละป่าออกนะครับ ทุกคนนะ ก็คือ เขาจะต้องโค่นมันทิ้งนะครับ ก็จะไม่มีมะเดื่อป่าแล้วนะครับ เสียดายเนาะของป่านะครับ เนี่ยทุกคนดกไหมครับ ดกมากนะข้างบนอ่ะ โอ้ยสุดยอดนะครับ นี่ทุกคนดกเต็มต้นอ่ะ นี่ นู่นนะครับ ข้างบนต้นหนึ่งนะฮะ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าย้อนแสงนะช่วงนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนมันย้อนแสงนะครับ แต่ว่าเยอะมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ลองมากินดู นี่ทุกคน มันก็มีเนื้อนะครับ กินก็กินด้านนอกครับ ถ้ากินข้างในมันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เป็นเม็ดๆนะครับ อันนี้กินสดๆจากต้นนะครับ ออกมันๆนะครับ อืม แล้วก็มันมีลูกหล่นมาใหม่ แต่มันน่าจะโดนแมงวีเจาะแล้วแหละ ไม่แล้วครับ เดี๋ยวเอาลูกนี้ ก็นี่ มันยังไม่ค่อยสุกครับ มัน ไม่ค่อยหวาน ตุ้มเมื่อกี้หวานอยู่ โอเค ใครเคยกินบ้างครับ มะเดื่อป่านะครับ หายากแล้ว แล้วต้นนี้กำลังจะโดนโค่น นะครับ นะ